ป๋าครับ
เดินเข้ามา
ป๋าครับป๋า
เดินมายืนจุดเดิมมันน่ะ
ป๋าครับป๋า
เอามาเลยป๋า
ถึงยัง ถึงยัง
ถึงแล้ว
ป๋าครับป๋า
อะไรวะ อ้าว
พาน้องมาสมัครงานครับ
สวัสดีค่ะ
เออวันนี้มา มาทำไม
สมัครงาน
สมัครงานทำอะไรอ่ะ
ทำไร่ทำสวนค่ะ
ทำไร่ทำสวนเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้ไหวไหมนี่ไอ้บอมเอามาจากไหนอ่ะ
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นแล้วก็จะมาทำไร่
ค่ะ
อืมทำได้แน่นะ
ได้ค่ะ
อ้าวบอม
ครับ
พาไปพักหน่อย
ไปไปพักกัน
โอ้ทำไร่ไหวหรือเปล่าวะเนี่ยฮะโอ้โหอืม